โอปอ โอปอ โอปอไม่อยู่บ้าน วันนี้เป็นวันดีมากๆเลยนะครับ แฟนไม่อยู่บ้าน ผมก็เลยจัดจอคอมพิวเตอร์ตัวใหม่มาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะ เจ้านี่คือ เอ็ม เอส ไอ Optix เอ็ม พี จี สามสี่หนึ่ง ซี คิว อาร์ ครับ เนื่องจากว่าจอที่ผมใช้เล่นเกมเนี่ยมันเล็กไปแล้ว อยากจะได้แบบใหญ่ๆสะใจแบบนี้ ก็เลยจัดมา สามสิบสี่ นิ้วนะครับของ เอ็ม เอส ไอ แกะกันเลยดีกว่า จอโคตรใหญ่เลย เราพกคู่มือออกมาก่อนนะครับ โอ้ แถม เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ DisplayPort ด้วยนะครับ สาย power อันนี้ดูเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่าง ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร อุ้ย โอเค อันนี้เราแกะออกมานะครับ ก็จะมี ขาตั้งจอ สองอัน ว้าว เปิดดูก่อน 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 โอ้ คือ ด้วยจอขนาดใหญ่ก็ต้องแลกมาด้วยความหนักนะจ๊ะ โอ้โห โคตรกว้าง ปะ เอาขึ้นโต๊ะกันดีกว่า เอาล่ะ ประกอบมาไว้บนโต๊ะเสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับจอ เอ็ม เอส ไอ Optix เอ็ม พี จี สามสี่หนึ่ง ซี คิว อาร์ นะครับ จอนี้เนี่ยขนาด สามสิบสี่ นิ้ว อย่างที่เขาเขียนไว้หน้ากล่อง วันนี้ผมจะมาอวดว่ามันดียังไง แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ผมมีอะไรจะบอกครับท่านผู้ชม ตอนนี้ทาง เอ็ม เอส ไอ นะครับเขามีกิจกรรม for every gamer นะครับ ให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันด้วย ลองไปเล่นกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ใน description ของคลิปแล้วนะครับ โอเค เรามาดูสเปคจอของเจ้าตัวนี้กันดีกว่าท่านผู้ชม เอ็ม เอส ไอ Optix เอ็ม พี จี สามสี่หนึ่ง ซี คิว อาร์ สุดยอดจอโค้งสำหรับเกมเมอร์ จอแสดงผลเกมโค้ง หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ สำหรับการเล่นเกมที่ดีที่สุดครับ จอ Ultra Wide มุมมองกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา มองเห็นทั่วถึงทุกซอกทุกมุมตอนเล่นเกม มาพร้อมกับความละเอียดระดับสูง ยู ดับเบิลยู คิว เอช ดี สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพัน พันสี่ร้อยสี่สิบ อัตรา refresh rate คุณไม่ต้องห่วงนะครับ มาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เล่นเกม smooth ช่วยให้นักเล่นเกมชนะในทุกแมตช์ได้อย่างง่ายดาย มาพร้อมฟีเจอร์ เอช ดี อาร์ สี่ร้อย เรื่องของสี สีสันสดใสสวยงามเหมาะกับการเล่นเกมโดยเฉพาะ ส่วนเทคโนโลยีที่มีให้อีกก็คือ Adaptive Sync นะครับ ป้องกันการฉีกขาดของหน้าจอที่มี Anti Flicker ช่วยลดการสั่นไหวของภาพ และ Less Blue Light ลดแสงสีฟ้าช่วยถนอมดวงตาด้วย มี Gaming โอ เอส ดี App ใช้สำหรับแต่งอย่างสนุกสนานให้เหมาะกับแต่ละเกมที่เล่นได้ด้วยครับ และยังมีไฟ อาร์ จี บี แอล อี ดี นะครับ คุณเห็นด้านล่างตรงนี้ไหมฮะ คือถ้ามองในกล้องเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันกระพริบกระพริบนิดนึง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่กระพริบนะครับ ที่คุณเห็นว่ามันกระพริบเพราะว่าผมปรับชัตเตอร์ของกล้องไว้สูงนะครับ เนี่ยฮะ ผมบอกกันเลยว่าเกมเมอร์ต้องมี ต้องมีลายเรืองแสงแบบนี้ไว้ก่อน บอกได้เลยว่าสนุกทั้งในเกม แล้วก็สนุกทั้งการแต่งสีนอกจอครับ ที่เด็ดที่สุดนะครับ เหมาะสำหรับสตรีมเมอร์อย่างผมเลยก็คือเจ้าตัวนี้ครับ มีไว้ตั้งกล้องสตรีมเมอร์ได้ด้วยครับท่านผู้ชม ติดไว้บนขอบจอ นี่แถมมากับจอเลยนะครับ คือเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม เนี่ย นี่ตรงนี้เกี่ยวไว้ด้านบนได้นะครับ ก็เจ๋ง เท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับสาย เอฟ พี เอส คุณเห็น bungee นี่ไหม ติดมากับขอบจอเลยนะครับ นี่เราสามารถถอดแล้วก็ใส่ได้ เพราะว่าเขาแถมมากับกล่อง ผมก็ใช้ bungee สบายเลย เอาเลยครับ เรารู้สเปคคร่าวๆของเจ้าจอตัวนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปลองเล่นจริงกันดีกว่าว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน เอาล่ะ มาลองเกมแรกครับ เกม Rainbow Six เกมที่ผมชอบมากที่สุด คุณดูดิ ความกว้าง คือมันแบบ มันกว้างขึ้นเยอะเลยนะครับ มันเหมาะกับการเล่น เอ ฟ พี เอส มากๆ อย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราล็อกอยู่มุมนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราเจาะรูทางนี้ไว้ แล้วศัตรูเดินผ่านอย่างเงี้ย คือหางตาผมมันก็ยังมองเห็นไว้ท่านผู้ชมแบบสะบัดปุ๊บมายิงสู้ได้เลย อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยผมว่าเจ๋งดีว่ะ มาลองยิงจริงๆดูดีกว่า คือด้วยจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยมันทำให้การเล่นเกม smooth ขึ้นนะครับ คุณไม่ต้องห่วงว่าแบบจอกว้างจอโค้งแล้วจะ run ได้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้คือมาตรฐาน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลยนะครับ เนี่ยใครเล่นเกม เอฟ พี เอส คือสบายไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยนะครับ นี่ดิยิงชิวๆมันเจ๋งว่ะ แล้วคือมุมมุมมองมันกว้างขึ้นด้วยเว้ยคุณ เนี่ย หางตาก็เห็นเนี่ยครับ มองข้างๆหางตาเราก็เห็นเห็นไหมดูดิ เนี่ยเนี่ยโซนเนี้ย เออผมว่ามันคุ้มอยู่นะตัวเนี้ย ซื้อมาไม่เสียไม่เสียหาย เคลียร์ด่านนี้จบด้วยตัวประกันยังอยู่ใช่ไหมจ๊ะ โหแล้วคือแบบภาพคมมาก ยิงขู่ <laughs> คิดจะหนีเหรอ คิดจะเอ้ยมาแล้วว่ะ อ่าใครอยากช่วยตัวประกันจ๊ะมามามาเร็ว เดี๋ยวเอ้ย แบงทะลุกำแพงโชว์ไปทีนึง ก็ว่าทำไมยิงไม่โดนมันนั่งนี่เอง ไหนอีกคนนึงอยู่ไหนจ๊ะเอ้ยมาแล้วด้านหลัง
This zone is compromised.
โอ้โห
Hostiles eliminated.
คือแบบยิงสบายๆท่านผู้ชม แล้วคือแบบ
Hostiles regrouping.
มุมมองมันเห็นกว้างอ่ะ
Secure the hostage.
ดูดิฮะ มาแล้ว วิชาตีนเบา เข้ามาด้านหน้าคนหนึ่ง เข้ามาด้านหน้าคนหนึ่ง มาเด็กกูจะสู้มึงด้วยปืนพก Come on baby อุ้ยอุ๊ยมากันเพียบเลยเว้ย ใจเย็นพี่น้อง อื้อหื
Three hostiles left.
อเข้าทุกเม็ด ยิงอย่างแม่น จอลื่น ด้านล่างก็วะ เอ้ย มีโล่ด้วย โอ้โห อีกตัวหนึ่ง เย้ จบไปอีกหนึ่งเวฟ คือมันทำให้มุมมองเรากว้างขึ้นแล้วแบบเราสามารถโฟกัสได้ในจุดจุดเดียว โดยที่แบบแค่มองหางตาถ้าเกิดว่าในประตูเข้ามาแล้วก็แบบสะบัดยิงอย่างนี้ได้เลยครับ เจ๋งอะ ผมบอกเลยว่าใครมีก็โกง
You've been located the bomb.
สุดยอด ขาดเกมนี้ไปไม่ได้ครับ Counter Strike Global Offensive เป็นเกม เอฟ พี เอส พื้นฐานเลยนะครับ ซึ่งเราจะมาวัดคุณภาพกันว่าจอกว้างเล่นเด็กเกมนี้ได้หรือเปล่า หลังจากที่เปิดมาตอนแรกความประทับใจก็คือมันกว้างนะครับ เออ มันก็ต้องกว้างส่วนมันเป็นจอกว้าง ก็ที่ผมจะสื่อก็คือ ด้วยความเป็น Counter Strike เนี่ย จอขนาดนี้คือคุณได้เปรียบศัตรูนะ ผมบอกเลยว่าเรื่องยิงไม่มีปัญหานะครับ ใช้ได้เลยนะครับ คือเล่นได้สบายๆ ไม่แหลกด้วย ไม่กินทรัพยากรเครื่อง จอ หนึ่งร้อยสิบสี่ เล่นเกม เอฟ พี เอส เกมไหนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเคาน์เตอร์กับ Rainbow ผมบอกได้เลยว่า Counter Strike ผ่านครับผม เกมนี้จะพลาดได้ไง พับ จี ครับ คุณดูความกว้าง ดูดิ โอ้โห เห็นทั่วเลย และยิ่งเป็น พับ จี เกมที่เราต้องเดินในที่โล่งๆครับ ไม่จำเป็นต้องสะบัดเมาส์อะไรให้มันวุ่นวาย คือแบบมองแค่หางตาก็แบบเห็นแล้วอะ ซื้อมาคุ้มค่า เล่นได้ทุกเกม แล้วคือ พับ จี โคตรลื่น ผมบอกเลย วิ่งเต็ม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คุณดูด้านซ้ายบน นี่ เดี๋ยวจะก้มให้ดู ดูดิ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ โอ้โห อืม สเปรย์เข้าหัว แล้วด้วยความที่มี Adaptive Sync อย่างที่ผมได้รีวิวไปก็คือแบบ หมุนภาพเร็วแค่ไหนภาพมันก็ไม่ขาดนะครับ คุณลองดูดีๆนะ ปกติแล้วอ่ะถ้าไม่มี Adaptive Sync อ่ะ มันจะแบบภาพมันจะไม่ smooth เว้ย แล้วพอมี Adaptive Sync เข้ามาแบบมันหันได้แบบ ดูดิ ภาพไม่ขาด หันได้สบายๆเลยนะ ดูดิ โอ้โห คุ้มว่ะ แต่มันช่วยให้เราเห็นได้เต็มตาขึ้นจริงๆนะ ไม่ได้รู้สึกว่ารำคาญหรือว่าเล่นยากขึ้นเลยนะครับ หลายคนแบบอาจจะคิดว่าพอเล่นจอกว้างขึ้นแล้วมันไม่ชินอะไรอย่างงี้ ผมว่ามันก็ไม่ได้ปรับตัวยากอะไรเลย เหมือนเล่นปกติเลยแค่มุมมองด้านซ้ายขวามองหางตามันกว้างขึ้นแค่นั้นเองครับ เขาเรียกว่าตุยหลังน้อง โอ้ยใครยิงกูเนี่ย โจ้ พับจี ผ่าน และนี่ก็คือจอ เอ็ม เอส ไอ Optix เอ็ม พี จี สามสี่หนึ่ง ซี คิว อาร์ นะครับ จอสำหรับเกมเมอร์และสาย เอฟ พี เอส โดยเฉพาะเลย สตรีมเมอร์ก็ควรจะมีไว้ครอบครอง เพราะว่าเวลาตัดต่อวิดีโออย่างเงี้ย มันก็จะได้จอกว้างขึ้นคุณนึกออกปะ คุ้มค่ามากๆกับการซื้อครั้งนี้ เดี๋ยวผมค่อยไปหาเรื่องแก้ตัวกับโอปอเอาอีกทีนึง <laughs> เพราะว่าราคาก็น่าจะโดนตีหัวแตกอยู่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะครับ รอบหน้าเราจะมารีวิวอะไรอีก อย่าลืมติดตามช่อง xcrosz ไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย